ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้านที่นี่บรรยากาศดีจังเลยนะคะน้องน้ำอุ่น พี่อยู่ที่นี่มาตั้งสองปี พี่ยังไม่เคยมาเลย แล้วน้องน้ำอุ่นรู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
อ๋อ ก็ก่อนเปิดเทอมน้ำกับเต้มาจีบเรือเป็ดโซแถวเนี้ยค่ะ จีบไปจีบมา ก็มาเจอร้านเนี้ยค่ะพี่เอส น้ำชอบนะคะ น้ำว่ามันคลาสสิกดีค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ
โอลา อ๋อกู เออ อยู่ร้านคาวบอยแล้ว จะมาช่า เอาอะไรเดี๋ยวสั่งให้ก่อน โอเคโอเคโอเคเจอกัน พี่เอสคะ เดี๋ยวเต้จะมานะคะ มันจะมาที่นี่พอดีอะค่ะ อืม ได้สิ พี่เอสคะ อาทิตย์นี้น้ำกลับบ้านนะคะ ไม่ได้กลับมาแล้วที่บ้านคิดถึงแย่เลย
อ๋อ แล้วกลับยังไงอะคะ มีเพื่อนไปด้วยหรือเปล่า
อ๋อ เต้มันขี่ม้ามาค่ะ ก็เลยเดี๋ยวกลับกับมันไปเลย
กลับกันสองคนเหรอคะ
ใช่ค่ะ ปกติก็กลับกันอย่างนี้นะคะ ไม่เห็นเป็นอะไร
น้องน้ำอุ่นกับเต้นี่ดูสนิทกันจังเลยนะคะ น้องน้ำอุ่นไม่มีเพื่อนคบหรือว่าเต้ไม่มีใครคบคะ
พี่เอสคะ เต้เป็นผัวน้ำนะคะ พี่เอสเป็นแค่แฟนอะจะอะไรนักหนา
ไม่บอกกูว่าว่ามากันสองคน กูมาเป็นฟหกดอยอาสวมึงปะเนี่ย
นี่พี่เป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าน้องน้ำอยากอยู่กับมันอ่ะก็อยู่ไปเลย แต่พี่จะกลับแล้ว
นี่พี่เอสถึงน้ำกับเต้เหรอคะ
หึงไม่ได้ไง
นี่มันเพื่อนน้ำนะคะ
ถ้าไม่อยากให้หึงก็เลิกกันไปดิ
พี่เอสพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะ พี่เอสไม่ get หรอ
จับแบบเนี้ยไม่แรงไปหน่อยเหรอ ไม่รู้แล้วไงว่าเย็นเนี่ยยิ่งช้ำง่ายอยู่
จะทำทุกๆอย่าง